แบบ เมืองคานต้องเชิญไปขายอยู่ที่หน้าเมืองคานไปตั้งบูธหน้าเมืองคาน เออสินค้าผมดังจนต้องไปตั้งบูธอยู่หน้าเมืองคานที่ฝรั่งเศส เข้าใจไหม สิบนาทีนะวันนี้ตะกร้าขึ้นราคาไหนครับโจเห็นโจโจเห็นตะกร้าไหม เฮ้ยบ้า
ราคาถูกมาก
เท่าไหร่เจ็ดเท่าไหร่ เจ็ดสิบสามบาท บ้าปะ โครงการแรกกูบอกวันนี้แหละกูมาเสียงดังอยู่กลางหมู่บ้านโครงการ ไม่เป็นไรมันเพิ่งสี่โมงเย็นอยู่เขาเขายังไม่เลิกงานหรอกชุมชนน่ะ มันบ้าไปปะ ส่งฟรีอีกเหรอเนี่ย ไอ้เจ้าบ้า ไอ้เจ้าบ้า ดมปุ๊บ หายเท่าปั๊บ ยาดม ที่ดมแล้วไม่เท่า ยาดมฟินแฮง ดมปุ๊บคุณจะไม่รู้สึกถึงความเฒ่าเพราะกลิ่นเนี้ยผมทำมาเพื่อวัยรุ่นกลิ่นวัยรุ่นเลย ยาดมที่แบบว่าวัยรุ่นดมเราชอบไหม เออ แกจะบ้าป่ะอีกแปดนาที แปดนาทีขอแค่ ห้าร้อยกระปุกพอ ขอแค่ห้าร้อยกระปุกอันนี้เป็นยาดมของคนรุ่นใหม่ยาดมฟินแฮงเจ็ดสิบสามบาท วันนี้ใครกดตะกร้าถือว่าโชคดีนะครับเพราะว่ามีจะมีอีกทีสินค้าเราก็จะหมดแล้วจะมีอีกทีอีก อ่าน่าจะอีกสี่ห้าวันสินค้าจะเข้าผมสั่งสินค้าไปอีกหลายแสนชิ้น เพราะว่าอะไร ไม่บอก ทำไมถึงสั่งสินค้าเยอะเตรียมวางขายที่ไหนนะไอ้ไอ้อุ๊ยชอบพูดตลอดเลยเขาก็หมั่นไส้เราไอ้เรามันก็น่าหมั่นไส้ด้วยสิฮ่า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 เอา หมั่นไส้เราเลยนะฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า อย่าดมหลายแสนชิ้นเอาไปวางขายที่ไหนนะ ดมแล้วสมองโล่งจัง สำหรับใครที่กำลังเครียดอยู่ช่วงนี้ใครมีความเครียดในสมองเอา ฟินแฮงไปดมเลย ก็เรามันหน้าหมั่นไส้อย่างนี้แหละเขาเลยโกรธเขาเลยเกลียดกันหมดทั้งประเทศนะไอ้ผู้บ้านฟินแลนด์เนี่ย ไอ้ตัวบ้า มาตอนนี้หนึ่งร้อยชิ้นแล้ว หนึ่งร้อยชิ้นไปแล้วนะครับผมหนึ่งร้อยบ้านไปแล้วนะครับผมเท่ากับสองร้อยชิ้นเจ็ดนาทีตอนนี้เจ็ดนาทียาดมออกสองร้อยกว่าชิ้นแล้วนะครับ เจ็ดนาทีสุดท้ายตอนนี้ยาดมออกสองร้อยชิ้นแล้วเออ กับราคาเจ็ดสิบสามบาทราคาถูกที่สุดในโลก ยาดมที่หอมที่สุดในโลก ยาดมผมบอกนะดูสมุนไพรผมอะ ผมบอกโรงงานว่าพี่ พี่อยากทำยาดมที่ดมมาแล้วรู้สึกเหมือนอายุแปดสิบได้ปะผมขอยาดมที่รู้สึกว่าอายุถึงยี่สิบได้ปะ ดมมาปุ๊บ เฮ้ยแก ยี่สิบปีนะแก อืม สำหรับใครที่ชอบอายุเด็กอายุยี่สิบปีหน่อยๆอ่ะนี่เลยแกเลิศมาก ดมแล้ว ดมแล้ว มันลด ตอนนี้ได้ราคาพิเศษมากๆเลยนะครับได้ราคาพิเศษมากเลยตอนนี้แบบเฉพาะกินเลย มีเวลาอีกหกนาทีนะครับอีกหกนาทีกับการกด ยาดมฟินแหงหกนาทีสุดท้าย เป็นยาดมของคนรุ่นใหม่เป็นยาดมของ Generation Gen Z ยาดม Gen Z เอางี้ผมขอคนที่เคยดมแล้วรีวิวให้ผมหน่อย เดี๋ยวเขาจะหาว่าเรามีแต่หน้าม้าด้อมบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อวยไส้แตกยาดมไม่เห็นหอมเลย กล้าพูดไหมว่ายาดมผมไม่หอม ใครดมแล้วไม่ชอบเม้นเม้นมาเลยดมแล้วเหม็นมากเเหม็นนี่เขียวมากเลยดมมันอื่นดีกว่าไม่มีหรอกมีแต่อันนี้ ผักประเดี๋ยวพอยังวันนี้ feel นี้พอได้ไหมอย่าเพิ่งหมั่นไส้นะ มันเป็นอารมณ์เรามันมาตามตาม feel เราวันแต่ละวัน เรามาอารมณ์แบบ feel หน้าหมั่นไส้ยังไงวันนี้นะ แก กลิ่นออกแนวไหน กลิ่นวัยรุ่นน่ะพี่เหมือนเราดมเด็กวัยรุ่นน่ะเหมือนเราเติมเด็กอ่ะเออเข้าใจปะเหมือนเราเติมเด็กเหมือนเราเติมแบบเด็กอายุยี่สิบสองอะไรอย่างเงี้ย ยี่สิบสองยี่สิบสามอะไรอย่างเงี้ย ใครกินเด็กควรดมยาดมฟินแฮงนะใครชอบกินเด็กดมฟินแฮง ใครชอบกินเด็กดมฟินแฮง เฮ้ยแล้วดูคอมเมนต์น่ะ ผมถามว่าผมถามว่ายาดมผมอ่ะดมนานสุดได้กี่เดือน อ่ะ ผมท้าเลยยาดมผมสองเดือนไม่หายไม่หายหอม ยาดมผมหาย คือสองเดือนไม่หายหอมเลย คุณดมมานานที่สุดกี่เดือนแล้ว ผมถามหน่อยยาดมผมเนี่ยคุณดมมานานที่สุดกี่เดือนแล้ว บ้าสามเดือน ปกติยาดมหนึ่งเดือนมันก็ต้องซื้อใหม่แล้วป้า สามเดือนเลยเหรอพี่ เบอร์แล้ว ยาดมหอมนานที่สุดในโลกยาดมฟินแฮง จะบ้า ส่วนมากที่ได้ดมอาทิตย์เดียวคือมันหาย สี่นาทีสุดท้ายกับการกดยาดมนะครับสี่นาทีสุดท้ายสำหรับการกดยาดม บ้าสองเดือนยังหอมอยู่เลยแต่ก็ซื้อเพิ่มเหมือนเดิม <gasps> แก เรื่องไม่จริงหรอกจริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ยยาดมดมแค่สิบวันเพราะว่าหายอ้าวจบแล้วคุณ ชีวิตนี้ ขนาดยาดมยังรักษาไม่ได้แล้วใจเราล่ะ มีคนแบบมีคนไม่ได้น้ำไหมไม่มีเนาะรายได้ ยาดมยังรักษาไม่ได้แล้วใจเราเธอก็รักษาไม่ได้แน่นอน ไอ้เต้าป่วงเลย เนี่ยแหละคือบอกเลยว่า ยาดมเราในการดมยาดมเนี่ย ดมยังไงให้มันฟินคือ ดมทีละข้างนะอย่าดมอย่างนี้นะ มันจะไม่เข้านะดูนะ มันไม่เข้า ดมทีละข้างอย่างนี้ ดมปุ๊บ จะเห็นหน้าของพรีเซนเตอร์อันดับแรกเลยเห็นหน้าเพื่อนฟินแลนด์ อันดับสองเห็นหน้า เบสคำสิงห์อันดับสามเห็นหน้าใครอีก ไม่บอก เหลือเวลาสามนาทีสุดท้ายนะครับในการกดสั่งซื้อยาดมฟินแหง ตอนนี้ได้แล้วครับผมสามร้อยบ้านแล้ว เลยแค่สองร้อยบ้านสุดท้ายนะครับผมจะเอาตะกร้าออกนะเพราะสินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะ หอมจริงไม่ได้โมยาดมฟินแหงไม่ได้โมหอมจริงไม่ได้โม ช่วงนี้ สนับสนุนโดยไม่ได้โม ดมไปหอมไปก็ไม่ได้โม จริงปะเนี่ย ไม่จริง คนละครึ่งอย่างอีก แล้วกระปุกมันใหญ่นะกระปุกมันดูอันนี้ดูฝ่ามือนะกระปุกดูสิใหญ่ปะ ดูดิ กระปุกใหญ่ปะดูดิ ใหญ่มากถ้าดูเปรียบเทียบกับฝ่ามือนะกระปุกใหญ่กว่าหน้าผมอีกดูสิกระปุกใหญ่กว่าหน้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกดูสิ เห็นไหมล่ะ เดี๋ยวก็รู้ค่ะสั่งไปแล้วห้ากระปุก มีคน เคยดมแล้วเคยซื้อแล้วทำหายมีปะ มีคนที่ว่าดมแล้วทำหายมีปะ มีไหม ใครดมแล้วทำหายมีไหม ใครซื้อซ้ำเกินสองครั้งยกมือขึ้น ใครซื้อซ้ำเกินสองครั้งยกมือขึ้น ใครซื้อซ้ำเกินสองครั้งยกมือขึ้นกูเลยตกน้ำ ใครซื้อซ้ำเกินสองครั้งยกมือขึ้น ใครซื้อซ้ำเกินสองครั้งยกมือขึ้น แกเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีสี่สิบวินะครับเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีสี่สิบวินะครับ เฮ้ยแก อีกหนึ่งร้อยบ้านครับอีกหนึ่งร้อยบ้านครบห้าร้อยออเดอร์ อีกหนึ่งร้อยบ้านครบห้าร้อยออเดอร์อีกหนึ่งร้อยบ้านครบห้าร้อยออเดอร์ ยืมใหม่หน่อยโอเคได้ได้ได้ผมขอตั้งก่อน ใครสั่งให้ผมยืมผมขอคนละหนึ่งออเดอร์นะผมวางตรงนี้นะครับอย่าดมวางตรงนี้นะครับ แคปมาต่อใช่ไหม อย่ามาล่อให้เราตกน้ำนะห้าพันคนดูอยู่อย่าล่อให้เราตกน้ำนะไม่เอานะ แคปไปเร็ว พี่ ผมเป็นดารานะพี่ใช้แบบนี้ไม่ได้นะ พี่ใช้ดารามันมีไหมสี่สิบวิสุดท้ายสี่สิบวิ สี่สิบวิ สี่สิบพี่ดาราไม่ให้เด้งมาเด้าอะไรกลางโครงการหมู่บ้าน ถ้าเขาเอาไปพูดต่อว่าดาราคนนี้มาเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะพี่ ดาราหนังจิ๊ก ผมเป็นดาราแผ่นซีดีเถื่อน ผมคือดาราแผ่นซีดีเถื่อน ที่เขาเอาไว้ก๊อปขาย ชุดนี้จองชุดเนี้ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ แหวกแหวกอกอย่างนี้เลยเนี่ย ชูแหวกอก ชู มันจะเห็นอันนั้น ลูกเกด หกวินาทีสุดท้ายห้าสี่สามสอง หนึ่ง หมดเวลา หมดเวลาแล้วฉันคง ต้องไป ขายยาดมในน้ำให้ดูหน่อยค่ะ พี่ผมไม่ได้เตรียมช่วยเออวันวันหลังจะมา พรุ่งนี้ไง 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 เฮ้ยเธอรู้ห้าร้อยบ้านจริงว่ะ ทะลุห้าร้อยบ้านจริงว่ะ ไอ้บ้า จะบ้า บอกเพิ่มกล้ามหน่อย ตอนนี้ยาดมเหลือเจ็ดสิบบาท คุณเป็นอะไรวะเนี่ย จะบ้าตายรายวัน แกมันเหลือเจ็ดสิบบาท นี่ยาดมหรือยาหม่องเนี่ย แกมันยาหม่องปะเนี่ย ดมก่อนดีกว่า เวลาคุณดมนะครับคุณดมยาดม
เจ็ดสิบบาท
โตเกียวตอนโต โอวินพี่กับทำตามเขียเมื่อกี้วินเลยวะ แกมันเกินจริงนะราคาเนี้ย แกมันไม่เคยเห็นราคานี้ฉันจะเป็นลม ตกน้ำดีกว่า พี่จริงผมเป็น ซี อี โอ นะจริงๆผมเป็นเจ้าของค่ายเพลงผมเป็นคนจริงๆผมคีปลุกนะพี่จริงๆผมมีลูกน้องเป็นสองสามร้อยคนนะพี่ผมทำตัวแบบให้เขาเคารพนับถืออยู่แล้วดูสิผมจะทำตัวบ้องๆได้ไงเป็น ซี อี โอ ต้องทำตัวให้มันแบบมีภูมิฐานให้เขานับถือให้เขายกมือไหว้สิไม่เราเป็นดาราเราเป็น ซี อี โอ เรามีเจ้าของเรามีธุรกิจมากมายขนาดนี้ทั้งร้านอาหารทั้งผับบาร์คาราโอเกะเป็นทั้งผู้บริหารค่ายเพลงผู้บริหารวงดนตรีขนาดใหญ่ไซส์ใหญ่และมียาดมที่ดังที่สุดในโลกเสื้อให้นมลูกพี่เสื้อเกาหลีพี่จะมาให้นมลูกอะไรอยู่นี่แต่ก็ให้ได้นะจริงๆมันให้ได้นะพี่เพิ่มกล้ามมาหน่อยถ้าผมเพิ่มกล้ามนะผมกลัวผมผมจะแบบผมก็มันหลอกไปไปอย่างพี่แค่นี้ผมก็แบบไม่รู้จะเอาความหล่อไปไปไปวางอะไรบ้านผมมันรกบ้านผมมันรกด้วยความหล่อผมจะเอาความหล่อไปวางตรงไหนเดินไปครัวก็เห็นแต่ความหล่อตัวเองเข้าห้องน้ำหน้าตัวเองก็มีแต่ความหล่อผมไม่อยากเพิ่มความหล่อแล้วบ้านผมมันแคบรถก็ไม่มีที่วางแล้วพี่ความหล่อผมอะถ้าทำซิกแพคนะบอกเลยโงหัวไม่ขึ้นปวดคอ <laughs> ปวดคอขนาดไม่มีซิกแพคยังปั้นตาขนาดนี้ส่วนจะมีซิกแพคขนาดไปไปขนาดเอาหน้าไปแนบผู้สาวอยู่นะขนาดเอาเอาแนบไปเอาแก้มไปแนบอยู่ผู้สาวอยู่ในในฟินขับลูกค้าน่ะยังโดนวีนฉ่ำถึงทุกวันนี้บอกอยู่สามปีพูดอยู่สามปีลูกค้าลูกค้ากับลูกค้าอยู่คอยถือปล่อยคอยถือบินอยู่สามปีบอกบอกได้บอกได้ว่าลูกไงพุ่นละอีหลีเขาดูได้ลูกค้าเขาก็ต้องเอาหน้าไปถึงลูกค้าเอาใจลูกค้าเขาจะได้เอาเงินมาจ่ายเขาหลายๆไงผาบาคาราโอเกะเขาไงอันนี้อย่างโอ๊ยเอาหน้าไปทาบผู้หญิงคนนั้นคนนี้โอ้บอกอยู่บนปีไวสัตว์เบาเบาเท่าจะเทียมาสู่มือนี่อีหลีป้าดาวสวัสดีครับป้าดาวสวัสดีครับป้าดาวป้าดาวอยู่ไหนนะผมกดติดตามป้าดาวก่อนป้าดาวกดผมกดป้าดาวขึ้นกล้องได้ไหมนี่ป้าดาวอยู่ไหนนี่ผมกดถูกคนไหมนี่ผมกดใครนี่โอ้ยมันยังพูดอะไรขึ้นมาบัดนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอืม
จากไหนครับ
อยากเจอพี่เพียงเผานะคะอยากเจอนะคะอืม
อยากเจอใครนะ
เพียงเผาอืม
โอ๊ยโอ๊ย เจอใครนะพี่
เอาพี่แลนไงพี่แลนอยากเจอพี่แลนอ่ะอืม
พี่แดนไหนพี่เปิดกล้องได้ไหม เปิดกล้องหน่อยได้ไหม
อยากเห็นเหรอ
ใช่สิ เปิดได้ไหมพี่กดโปรไฟล์ตัวเองสิ